โอ้ย จึ๊บ ตรงนี้แหละค่ะ เงาบักใหญ่ ตัดขา เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกม่วงๆ เลย เบิ่งนี่แหละค่ะ งามงาม มีแต่ดอกงามค่ะ เห็ดผึ้งยูคาพี่น้องเอ้ย สะออนใจค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อุ้ย ปาดไว้เป็นเชือกค่ะ สะออนดอกม่วงๆ ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนูในช่องหมูน้อย Channel คือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับหนูในเช้าวันที่ 21 กันยายน 2565 ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูสิพาเข้าป่าเก็บเห็ดผึ้งขมเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเด้อจ้ะ ว่าสิได้เห็ดน้อยเห็ดหลายส่ำใดจ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกม่วงๆ งามๆ เลยค่ะ เบิ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง อุ้ย ปาดไว้เป็นเชือกค่ะ สะออนดอกม่วงๆ ค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ เห็ดผึ้งยูคาพี่น้องเอ้ย สะออนใจค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย งามค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะ เบิ่งเห็ดผึ้งขมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง สะออนค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อยู่ในอุ้มหนาม ดอกใหญ่ๆ หนาๆ ค่ะ นี่ครับพี่น้อง ดอกม่วงๆ ขาบ่ต้องเอายาวปานใดดอกค่ะพี่น้อง เอาไว้เป็นเสื้อ นี่ครับพี่น้อง นี่หนามบักเล็บแมว อุ้มหนาม ดอกงามๆ พี่น้อง ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกม่วงๆ เลย เบิ่งนี่ล่ะค่ะ งามๆ ทางนี้ค่ะพี่น้อง ดอกหลุดแล้วพี่น้อง คาไว้นั่นล่ะจ้ะ เป็นเชื้อไวๆ นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกม่วงๆ แตกอยู่ในดินเลย นี่ค่ะ ทางนี้ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ดอกนี้จังเลย งามดีล่ะค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกขาวอวบ โอ้ย อึ๊บ ระวังอยู่เด้อค่ะ มีดก็เลย นี่ครับพี่น้อง ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง บทว่าติดกันเป็นเงา <laughs> ดอกไผดอกมันอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง ขายาวๆ แต่ว่าบ่หลายดอกค่ะ ขามันยาวๆ ตัดออกเอาไว้เป็นเสื้อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งสิ สะออนตาเนาะค่ะ ตัดไว้ อย่าว่าหนูเด้อ หนูตัดขาแล้วหนูก็โชว์ทุกดอก อยากโชว์เห็ดไหมคะ ค่ะพี่น้อง แต่แกงแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง แต่ดอกงามค่ะ กี่น้อยก็มีเด้อพี่น้อง น้อยหลายก็บ่เอาจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ขายาวครับ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย จึ๊บ ตรงนี้แหละค่ะ เหง้าบักใหญ่ อ่ะ พุ้น ตัดขา นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งขมอะค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เป็นตาแกงแซ่บเนาะค่ะ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหนูด้วยจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า